สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ผมยังเหลือสูตร 2 ตัวบนนะครับอีก 1 ชุดนะครับที่จะเอามาฝากกันให้พิจารณานะครับ เป็นสูตร 2 ตัวบนหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ที่ยังเหลืออีก 1 ชุด <coughs> แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับว่า ผลรางวัลจะออกอะไรนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเปิดเข้ามาเจอใหม่ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตร มา ลงให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับเรามาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร เดี๋ยวเรามาดูสูตรหลัก10ก่อนนะครับ หลัก10สูตรนี้เข้ามา1 2 3 4 5 6 งวดนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นแต่ตัวเลขก็3ตัวนะครับหลัก10 <coughs> หลักหน่วยก็3ตัว งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออก307เรามาดูงวดแรกนะครับ3บวก1เป็น4นะครับ4บวก5เป็น9 9บวก8เป็น17นะครับได้เลข7เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ703ผลรางวัลที่ออกก็คือ307นะครับหลัก10ตัวที่มาคือเลข0งวดต่อมานะครับ9บวก9เป็น18 18บวก7เป็น25 25บวก2เป็น27นะครับได้เลข7เพิ่มไปทีละ3แต้มก็703นะครับผลรางวัลที่ออกงวดนี้603ตัวที่มาหลัก10คือเลข0งวดต่อมานะครับ3บวก4เป็น7 7บวก9เป็น16 16บวก7เป็น23นะครับ เพิ่มไปทีละ3แต้ม369นะครับผลรางวัลที่ออก538หลัก10คือเลข3 งวดต่อมานะครับ8บวก7เป็น15 15บวก3เป็น18 18บวก1เป็น19นะครับได้เลข9เพิ่มไปทีละ3แต้มก็9 2 5ผลรางวัลที่ออก422ตัวที่มาคือเลข2นะครับหลัก10งวดต่อมานะครับ8บวก1เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก6เป็น24ได้เลข4นะครับ470 470นะครับ3ตัว ผลรางวัลที่ออกก็270นะครับตัวที่มาหลัก10คือเลข7งวดต่อมานะครับ4บวก0บวก5นะครับเป็น9 9บวก3เป็น12ได้เลข2เพิ่มไปทีละ3แต้มก็เป็น258นะครับผลรางวัลที่ออกงวดที่ผ่านมา787นะครับหลัก10ตัวที่มาคือเลข8เรามาดูของงวดนี้นะครับ1บวก5เป็น6บวก6อีกเป็น12 12บวก8เป็น20นะครับได้เลข0 0เพิ่ม3นะครับได้เลข3 3เพิ่ม3ได้เลข6 2พคนะครับ6 4เรามารอลุ้นนะครับว่า สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับเป็นสูตรหลัก10บนนะครับ ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักแสนบวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่างแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ท่านผู้ชมมีเวลาก็ลองคิดคำนวณดูนะครับ แสนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับผม เรามาดูสูตรหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย มีท่านผู้ชมท่านใด ต้องการอยากดูสูตรคู่คี่ไหมครับคู่คี่หลัก10หลักหน่วย ทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะว่าตอนแรกผมว่าจะไม่ลงนะครับ สูตรเก่าที่ลงให้งวดที่แล้วก็หลุดนะครับมันก็บางทีก็ เข้าหลัก10หลุดหลักหน่วยเข้าหลักหน่วยหลุดหลัก10นะครับมันก็ยังไม่แน่นอนทั้งสองสูตร สูตรเก่าผิดงวดนี้ก็ว่าจะไม่ลง แต่มีสูตรใหม่นะครับถ้าท่านใดคิดว่าอยากดูเป็นแนวทางนะครับอยากดูเป็นแนวทางหรือว่าเป็นไกด์ไลน์ไว้ ถ้าสูตรเข้างวดหน้าเราค่อยมาตามอย่างนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยว่า ต้องการไหม หรือท่านใดได้ดูคลิปนี้ก็กด1เข้ามาให้หน่อยนะครับผม สูตรคู่คี่นะครับหลัก10หลักหน่วยทั้งบนทั้งล่างนะครับถ้าต้องการก็จะลงให้ดูนะครับ เรามาดูหลักหน่วยบนสูตรนี้นะครับสูตรนี้จะมีผิด1งวดนะครับ ตัวเลข3ตัวเหมือนกัน งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก628นะครับ 0บวก2บวก7นะครับงวดแรกได้เลข9 9ลด1นะครับเหลือ8 8บวก3เป็น11นะครับได้90โทษที ได้981นะครับผลรางวัลที่ออก628หลักหน่วยนะครับตัวที่มาคือเลข8งวดต่อมานะครับ0บวก4บวก1นะครับได้5ลด1เหลือ4นะครับ4เพิ่ม3เป็น7นะครับได้5 4 7ผลรางวัลที่ออก3 9 5หลักหน่วยตัวที่มาคือเลข5นะครับ งวดต่อมานะครับ8บวก6ตัวที่8บวก8เป็น16นะครับ16บวก6เป็น22ได้2 1 4นะครับงวดนี้ผิดนะครับ ผลรางวัลที่ออก307นะครับผิดนะครับ งวดต่อมานะครับ2บวก1เป็น3บวก1เป็น4นะครับ4 3 6ผลรางวัลที่ออก603หลักหน่วยคือเลข3งวดถัดมานะครับ2บวก7เป็น9 9บวก7เป็น16นะครับ6ลด1เหลือ5นะครับเพิ่ม3เป็น8ผลรางวัลที่ออก538หลักหน่วยคือเลข8งวดต่อมานะครับ3บวก1เป็น4บวก6เป็น10นะครับ0 9 2นะครับออก4 2 2หลักหน่วยคือเลข2งวดต่อมาครับ9บวก6เป็น15บวก6อีกเป็น21นะครับ103ผลรางวัลที่ออก270นะครับหลักหน่วยคือเลข0งวดต่อมานะครับ7บวก3เป็น10บวก7อีกเป็น17นะครับ769นะครับผลรางวัลที่ออก786โทษที787นะครับ หลักหน่วยนะครับคือเลข7อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับมีผิด1งวดนะครับสูตรนี้หลังจากที่ผิดก็เข้ามา1 2 3 4 5งวดนะครับทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับงวดที่เราจะมาลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ0บวก8 8บวก4นะครับเป็น12ได้เลข2นะครับลด1นะครับตัวแรก2ลด1เหลือ1นะครับ แล้วก็บวก3นะครับ1บวก3ได้4ได้2 1 4นะครับหลักหน่วยจะมีมาหรือเปล่านะครับ2พค เรามารอลุ้นกันนะครับถ้าเราเอา2สูตรนี้ บอก สูตรก่อนนะครับสูตร หลักหมื่นนะครับหลักหมื่น บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ3ตำแหน่ง ถ้าเราเอามาจับคู่กันนะครับก็จะได้9คู่ชุด เดี๋ยวจับใส่นี่เลยนะครับ หลัก10 0 3 6นะครับ0 3 6หลัก10 0 3 6ก็จะเป็น02นะครับตัวแรก01แล้วก็04แล้วก็จะเป็น32 31แล้วก็34นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับหลัก10คือเลข6นะครับ ก็จะเป็น62 61แล้วก็64นะครับ ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9คู่ชุด ใน9คู่ชุดถ้าเรามาดูสูตรแต้มรวมนะครับ แต้มรวม2ตัวบน แต้มหลักแต้มที่ลงประจำก็คือแต้มมีแต้ม4แต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม8นะครับ คู่แรกแต้ม2นะครับไม่มีนะครับคู่2แต้ม1ไม่มี คู่3แต้ม4นะครับคู่3แต้ม4แล้วก็จะมีแต้ม5นะครับ อันนี้ก็แต้ม4นะครับ แต้ม7แต้ม8แต้ม7แต้ม0ไม่มีนะครับที่เข้าแต้มก็จะมี1 2 3 4 5 6คู่นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูแต้มชนนะครับแต้มชน คู่ไหนเข้าแต้มชนอีกก็คือเข้าทั้ง2สูตรนะครับก็จะมีคู่ แต้ม4นะครับ แต้ม4เข้า2สูตร แล้วก็ แต้ม4นะครับ แล้วก็แต้ม7นะครับแต้มชนจะมีอยู่3แต้มนะครับงวดนี้ มีแต้ม4แต้ม6แต้ม7นะครับ นี่แต้ม8อันนี้แต้ม7นะครับ ก็จะมีอยู่4คู่นะครับในชุดนี้0 4 3 1 3 4แล้วก็6 1นะครับเข้าแต้มรวม2สูตรนะครับ จะมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถ้าชอบถูกใจตรงใจจะนำไปใช้ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะครับแต่ถ้าไม่ชอบนะครับดูแล้วไม่ถูกใจ ก็ผ่านนะครับหรือจะไปดูประกอบกับท่านอื่นๆดูนะครับว่า มีตัวเลขที่ตรงกันตรงใจเราหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าใครต้องการอยากดูสูตร คู่คี่นะครับ สูตรคู่คี่หลัก 10 หลักหน่วยทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือกด 1 เข้ามาก็ได้นะครับผม ก็จะได้ลงให้ดูนะครับ หรือว่าถ้าไม่ดูก็จะ ชุดต่อไปก็จะเป็นสรุปนะครับ แต่ถ้าอยากดูก็อยากจะลงให้ก่อนสรุปนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ